ตาย เอ้ยไม่เอ่ย
Legendary.
โอ้โดนอะไรไม่รู้อลิสใบเหรออลิสน้อยอลิสน้อยรอเลี้ยวไปดิครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Shut down. You have defeated an enemy.
อันแน่เฮ้ยรอเลี้ยวจะตายรอเลี้ยวจะตายแล้วก็เก็บเอ็ดมาได้ ปลาหลอกรอช็อกอยู่น่ะ
An enemy has been defeated.
เอาดิ
Ally has
เอาดิ
defeated. Legendary.
เอ้ยลอรี่เลียเก็บหมดเลย
Double kill.
เกินไปบางทีน่ะอลิสอลิสขอได้ปะ
Your team has destroyed a tower.
อลิส อลิส โกลเด้นเติมเกม เติมเงิน RoV ถูก คุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ ไลน์ เติม RoV บนเว็บเร็วที่สุด ใช้แค่ Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น และยังมีแพ็กเกจให้เลือกเติมมากกว่า ห้าสิบ แพ็คที่สามารถเติมได้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเงินมากมาย เติมได้เติมดี เติมถูกทุกเกม ต้องโกลเด้นเติมเกม และยังมีบริการบัตรเติมเกมด้วยนะครับผม
เฮงเฮง
มาครับ เรามาเล่น Lindis กันดีกว่าทุกคน
สมหวังซองแดงไม่
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
มีแต่บัฟแดง
ลินดิสน้อย เราเรียก เอส คิว มาหรอ เอส คิวด้วย
Stay vigilant.
โอ้โห เขาเอามาทำอะไรก่อนกันเยอะแยะวะน่าเฮ้ย <laughs> บางทีก็เยอะไปนะ เอส คิว นะผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับผม
Now we wait.
เอาล่ะผมลินจังหวะนี้ Lindis ผมก็ไม่เล่นนานด้วยเซ่เขาหยิบลิงมาผมต้อง
We mourn as one.
เดินเข้าป่าเดี๋ยวนะ เราเป็น carry ป่าไปครับ
Fall into my trap.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
นี่วิ่งบนหญ้านะวิ่งเร็วด้วยนะทุกคนปับปับพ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 ับเอาละครับผมจังหวะนี้อาญาเราโดนไปแล้วนะ
We must act.
เอาละครับผมจังหวะนี้ลูกทีมผมโดนไปแล้ว ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะไปเวททำอะไรกันนะครับหน้าเฮ้ยโอ้โหจังหวะยุ่งไม่เข้าเรื่องนะเราน่ะเฮ้ยฝั่งหนูน่ะก็เกินไปบางทีน่ะ
Now we wait.
เอามาอันตีมาแล้วมาขออนุญาตวิ่งบนหญ้าก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมไปช่วยขอเล็กก่อนนะสไลด์สไลด์ออกข้างอะพึบพับพึบพับรับโชคเอาละครับผมจังหวะนี้ก็จะ ตาย เอ้ยเฮ้
สุดยอด
Dragon and Slayer have appeared.
นี่นี่นี่มังกรนะ
รวมตัว
โอ้ยมังกร
Dragon has been defeated.
ถ้าจะเวท
Slayer has been defeated.
อยากเวทมากผมอยากเวทมาก
An enemy has been defeated.
สวยดิ โอ้ยเฮียเตะโอ้รู้จังหวะงานจังวะเพื่อน
An ally has been
เอ้ย
ป้อมเลนกลางของเรา
defeated.
ถูก
You have been defeated.
เราเดินลงมาพอดีด้วยทำไมเขาไม่ไปละไปเลนของเขาน่ะผมไม่เข้าใจนะเออเครียดเอาละผมเรียกกันรอเลี้ยวปะทะกัน
Minahal nakapan ilabanan.
คืออย่างน้อยรอเลี้ยวเปิดวงนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อันนี้ก็ออกได้นะลิเลียนออกได้อยู่แล้วนะโอ้บูเขา
ป้อมเลนมังกรของเรา
หมดเลยอ่ะ
An enemy has been
ถูก โจมตี
สวย
defeated.
ไม่งั้นนะบูเรียบร้อยลิงไม่มีบูเล่นอ่ะ ร้องไห้บอกเลย
We must act swiftly.
เฮียเตะมาช่วยทันเนาะไปครับตอนนี้จังหวะนี้เราลินดิ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตีไว้วะตีเร็วนะ
An enemy has been defeated.
เร็วขึ้นแล้วนะ
Fall into my trap. We mourn as one.
เฮ้ยกลางพี่ดูให้น้อง
ลอเรียล
อะไรนะเราเดียวลงไปเออเราเราก็ลงไปได้แล้วนั่นเรานะ You are good player. Thank you, thank you, thank you.
Now we wait.
ลอเรียล เลือดเหลือน้อยแล้ว
Ultimate.
เออเออเปิดโคโนฟอร์เฉยไปดิฮาฟ
An enemy has been defeated.
โหดเกิน
วิ่งตะลองภาคโอ้ชุบอืมเกือบได้วางแถบไปก่อนครับจังหวะนี้ยังไงได้นะเออรอดเฉยโอ้โหไวโอเลต
Fall into my trap.
Onslaught.
How long have you played? Uh, I don't know. About three hour.
Stay vigilant.
Double kill.
Two, two or three hour.
ช่วยดูไวโอลิต
My half.
อลิส เลือดเหลือน้อยแล้ว
Do you do you play with me?
Bathe in moonlight.
เออ
Your team has destroyed a
อ้าว
อลิส
tower.
อย่างนี้ก็โดน
เลือดเหลือน้อยแล้ว
สโล
Double kill.
สวยจัด บอกเลย ไปครับ come on ล้างได้เพื่อนล้างได้ล้างได้ล้างได้ได้
เลนมังกร ระวังด้วย
ขออนุญาตเอาโบก่อนนะ Where you from?
Now we wait.
คนไทยไม่เอานะ
Your team has destroyed a tower.
ขอดาร์กดาร์กดาร์กก่อนเพื่อนดาร์กก่อน
Legendary!
โจมตี
เฮ้ยมาลองมาลองมาลอง
We mourn.
ไปดิครับ
โจมตี
ไม่อยู่
อลิส
Moonbeam!
ไปครับขอนกก่อนเราได้ครีมาแล้วจังหวะนี้ Come on baby บนได้นะบนได้เพื่อนบนได้บนได้เดี๋ยวเล่นบน
ช่วยดู ไวโอลิต
เฮ้ย หื
You have been defeated.
แล้วมาจากไหนไม่รู้
Your team has destroyed a
ไป ครับ
โจมตี
tower.
ลอเรียล
Cleansing light!
แต่จังหวะนี้ลิเลียเกิดจัดเลยนะน่าจะกดมาสองคนนะครับผม ฝั่งเขานะฝั่งเราเนี่ย เนี่ย ผมเล่นง่ายมากเลยตอนนี้ เพื่อนเพื่อนแบกแล้วตอนนี้ว่าเพื่อนแบกแล้ว ทำเวฟอย่างเดียวเลยผมเนี่ย มันก็ไม่ใช่หรอกควร
An enemy has been defeated.
We must act swiftly.
อ่าเอาป้อมให้เอาป้อมให้ครับ มันไม่ใช่หน้าที่ นะ
Team has destroyed a tower. An ally has been defeated. Legendary!
มันก็ไม่ใช่ป่าหรอกเออหน้าที่ป่าไปเนี่ยฮัลโหล ฮัลโหล my friend เอาละครับจังหวะนี้ฮอนก็ขอป้อมบนก่อนแล้วกันนะครับผมขอซอยก่อน ถึงแม้จะคิวน้อยก็ไปครับ
Legendary! Your team has destroyed a tower.
ต้องมาสักตัวนะ กดสโลไปหนึ่งทีโอ้ยจะตาย อ้าวลิงเอาลิง โอ้ลิงจะตาย ลิงจะตาย แค่โดนสะกิดนะ
I see all.
แค่โดนสะกิด
Bathe in moonlight.
ไปฮัฟไปฮัฟ
Dragon and Slayer have
เดี๋ยวเราไปขอญาตเวทบูเลยแล้วกันนะครับผม
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
คือขึ้นคลิรัวๆมากครับผมจังหวะนี้เป็นเอาเต็มเลยเนาะ โอ้วางโคโนโคโนฟอร์ ไปไปไปอย่าไปเล่นมังกรดีกว่า เอามังกรเอามังกรเพื่อนมังกรมังกร
Cleansing light!
ขอช่วยช่วยผมตีมังกรหน่อยไวโอเลตไวโอเพื่อน ไม่เห็นค่าผมเลยโอ้โห ผมบอกปาล์มก็เอาสิอะไรเงี้ย เออ
Hear her voice.
โอเค
ไม่อยากจะเชื่อ
ไปครับได้จังหวะลุยแล้วเพื่อน เอาหมดอะ ตีดีตีดีตีดีจะไปจะไป เออตีเลยตีเลยตีเลย ไม่ตายเหรอ
Now we wait.
มันก็ติดบัฟนะเนี่ยผมว่า เอาแทงให้ครับแทงให้ผมแทงให้อยู่แล้ว สวัสดีครับผมคุณ คราเวียสวัสดีครับ มันก็ได้เพื่อน สวย ผมปล่อยกลางแล้วกันเนาะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
จบจบปล่อยกลางเลยแล้วกัน ไปอยู่ไปช่วยล้างอยู่ล้างทันโดมิเนียทันไหมเอ่ย
Legendary!
โอ้โดนอะไรไม่รู้อลิสใบเหรออลิสน้อยอลิสน้อยรอเลี้ยวไปดิครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Down! You have defeated an enemy!
อันแน่เฮ้ยรอเลี้ยวจะตายรอเลี้ยวจะตายแล้วก็เก็บเอ็ดมาได้
Defeated an enemy! Your tower has been destroyed!
ไปครับไปครับ
Bathe in moonlight.
แล้วอย่างแรงเลยครับผมจังหวะนี้ลินเรา เหมือนจะมี โอ้เอาติดคือคือใหญ่ซะด้วยสิ แล้วใครเขาเอาหินมาวางไว้ตรงนี้นี่
I hear her voice.
อ่าป้อมล่าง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  เฮ้ยเกือบได้แล้วเกือบได้แล้ว
Legendary!
เฮ้ยล่างสวยดิ
Your team has destroyed
ผมดูทรงแล้วเหมือนรอเลี้ยวจะอันตีหรือเปล่าเนาะ โอ้ยลึกไปลึกไปผมเล่นลึกไปผมเล่นลึกไป มาหลอกรอช็อกอยู่น่ะ
An enemy has been defeated.
<laughs> เอาดิเอาดิ
Ally has defeated. Legendary!
เอ้ยลอรี่เลียเก็บหมดเลย
Double kill!
เกินไปบางทีน่ะอลิสอลิสขอได้ปะ
Your team has destroyed a tower.
อลิส อลิสเออ <laughs> ขอได้ไหมอลิสอะ จบบ้านเลยกัน เรียบร้อยครับผม เล่นด้วยได้ครับผมใครอยากเล่นเข้ามาเล่นด้วยกันนะครับ rank Commander ครับผม rank Commander
Now put your hands in the air, shake your body down slow. Go on and bring it, bring it back like you never did it before. Keep your hands in the air while you drop.